สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาในหน่วยหนูรักเมืองไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆ เห็นอะไรไหมคะ ว่าวันนี้ครูดาแต่งตัวแบบไหนกัน ใช่ค่ะครูดาแต่งตัวเพื่อพร้อมจะไปเที่ยวในภาคต่างๆ ของประเทศไทยเลยค่ะ ดูสิคะ และเด็กๆรู้ไหมว่าประเทศไทยของเรามีทั้งหมดกี่ภาคกันคะ อยากรู้กันไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปเที่ยวพร้อมกับครูดาเลยค่ะ เราจะไปแล้วนะนับถอยหลังเลย 3 2 1 ไปกันเลย ภาคที่ 1 ภาคเหนือค่ะเด็กๆ ดูสิคะเด็กๆ มองดูรอบข้างค่ะ ภาคเหนือนะคะ ก็เต็มไปด้วยภูเขาสูงค่ะ แล้วก็มีหมอกรอบข้างนะคะ อากาศของภาคเหนือค่ะค่อนข้างหนาวค่ะเด็กๆเห็นไหมครูดาต้องใส่เสื้อกันหนาวมาเลยค่ะ และส่วนใหญ่คนภาคเหนือนะคะ ก็จะพูดว่า สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเจ้า และส่วนใหญ่ก็จะปลูกพืชพวกเมืองหนาวนะคะ เช่นสตรอเบอรี่กันเลยค่ะเด็กๆ ดูสิคะ ภาคเหนือเป็นแบบนี้ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปภาคต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไร ไปกันเลยค่ะ ภาคที่ 2 ค่ะ คือภาคอีสานค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ คนภาคอีสานส่วนใหญ่จะแต่งตัวด้วยชุดหมอห้อมหรือชุดผ้าขาวม้านะคะ มีลวดลายสีสันที่สวยงามค่ะ และลักษณะสภาพแวดล้อมของภาคอีสานนะคะ ก็เป็นภูเขาสูงค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมายเลยนะคะ ทั้งน้ำตก ภูเขาและถ้ำค่ะเด็กๆ อากาศก็หนาวบ้างและร้อนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งเป็นส่วนใหญ่ค่ะเด็กๆ นั้นเราไปต่อภาคต่อไปกันเลย ภาคที่ 3 ค่ะเด็กๆ คือ ภาคใต้ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ดูสภาพแวดล้อมสิคะ เห็นไหมคะ เต็มไปด้วยท้องทะเลที่สวยงาม น้ำทะเลก็สีฟ้า สีขาวสดใสมากเลยค่ะ มีทั้งภูเขา หมู่เกาะเล็กๆ ที่ทุกคนสามารถไปท่องเที่ยวได้นะคะ และดูสิคะครูดาแต่งตัวแบบไหนกันครูดาใส่เสื้อผ้ามัดย้อมค่ะ เป็นผ้าพื้นเมืองของคนภาคใต้ที่เขาจะนำมาใส่กันนะคะเด็กๆ ว้าว มีชาวประมงด้วยค่ะกำลังตกปลาค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะทำอาชีพนี้กันนะคะ อุ้ยต่อไปเราไปภาคต่อไปกันเลยค่ะ ไปเลย ภาคที่ 4 ค่ะเด็กๆก็คือ ภาคกลางค่ะ ภาคกลางนะคะ เป็นแหล่งการทำเกษตรกรรมค่ะ อย่างเช่นการทำนานะคะ การทำนานะคะเป็นแหล่งที่ดีมากเลยค่ะ ในภาคกลางทำให้เรานะคะ มีข้าวไปเลี้ยงในภาคต่างๆ ได้เลยค่ะ และที่สำคัญของภาคกลางนะคะ มีจังหวัดอยู่จังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดที่โรงเรียนเราตั้งอยู่ค่ะ จังหวัดนี้นะคะก็คือจังหวัดแหล่งเศรษฐกิจสำคัญของประเทศเลยค่ะ จะมีผู้คนนะคะ มาทำงานและมาท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือภาคต่างๆนะคะ ที่ครูดาได้พาเด็กๆไปเที่ยวกัน ขอทบทวนนะคะ ภาคที่ 1 คือ ภาคเหนือ ภาคที่ 2 ก็คือ ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคที่ 3 ก็คือภาคใต้ และภาคที่ 4 ก็คือภาคกลางค่ะ ทั้ง 4 ภาคนะคะ มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่ทุกภาคนะคะ อยู่ในประเทศไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวภาคต่างๆค่ะ เพื่อรับชมบรรยากาศและซึมซับวัฒนธรรมของไทยค่ะ
แล้วในวันนี้คุณครูดาก็มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำคือ 1. ทำแบบฝึกหัดชั้นอนุบาล 3 จำนวน 1 หน้าค่ะ แบบนี้นะคะ และ 2. ทำแบบฝึกหัดเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กจำนวน 2 หน้าค่ะทำเสร็จถ่ายภาพส่งผลงานลงในกลุ่มให้ครูดาและเพื่อนๆรับชมเช่นเดิมสำหรับวันนี้ครูดาขอลาไปก่อนและพบกันใหม่นะคะ